สุขเสมอมันเสมอมันเครือใหม่ ความเจ็บอย่าได้ใกล้ ความไข้อย่าได้มี สุขเสมอมันเสมอมันเครือแก่ คันบ่อยากให้โรคเอดส์แพร่แค่ใส่ถุงยางอนามัย แล้วคันบ่อยากให้โควิดแพร่ล่ะครับ ต้องใส่อิหยัง สวัสดีครับ พบกับผมนายวรวุฒิบุญมีกับช่องทางนี้กฎหมายกับธรรมะ เมื่อสักครู่นี้คำผญาตะกอนนี่ครับเราจะใส่แต่คำว่า สุขเสมอมันเสมอมันเครือแก่ คันบ่อยากให้โรคเอดส์แพร่ต้องใส่อิหยังครับ หลายคนอาจจะลืมไปแล้ว เอ๊ะอิหยังวะใส่โรคเอดส์ต้องป้องกันจั่งใดใส่ถุงยางอนามัยแม่นบ่ครับ เพราะว่าช่วงนี้เราคิดวิตกแต่โอ้ยโควิด โควิดมาสองปีแล้วเข้าปีที่สามแล้วบัดในชีวิตเนาะนะครับก็หวังว่าอีกบ่โดนครับ มันสิวิดไปจากสังคมไทยสังคมโลกนะครับ กฎหมายกับธรรมะครับ ช่องทางนี้เป็นสองสิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุด แต่เราอาจจะมองข้ามนะครับ กฎหมายหลายคนก็มองว่าเป็นเรื่องน่าเบื่อ อ่านแล้วก็น่าเบื่อมีต้องอ่านต้องจำครับ จนกว่าพุ่นละเวลามีปัญหาบ่ว่าจะเป็นปัญหาทางอาญาปัญหาทางแพ่ง มาหาโตมาหาคนใกล้โตมาหาพี่หาน้องพุ่นละถึงจะมาสนใจถึงจะมาแล่นหานะครับว่ามันเป็นจั่งใด ผมก็เลยถือโอกาสมาเล่าสู่ฟังในช่องทางนี้นะครับก็เนื่องจากว่าผมก็เฮ็ดงานด้านกฎหมายเกี่ยวกับการบังคับคดีโดยตรงนะครับ ส่วนธรรมะที่นำมาเสนอนั้นครับอ่าเขาเอิ้นว่าพุทธวจนะนะครับบ่แม่นนิกายใหม่บ่แม่นลัทธิใหม่แต่อย่างใดนะครับ เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรงนะครับ ซึ่งจะมีพระอาจารย์นะครับและมีคนที่สนใจนะครับ ได้นำเสนอผ่านช่องทาง Facebook นะครับ ผมก็ไปก๊อปของเพิ่นมานะครับ เพื่อที่จะมาเว้าสู่กันฟังนะครับบ่ได้มาสอนนะครับ มานำเสนอเนื้อหานะครับ เพราะว่าผมบ่ได้มีความสามารถบ่ได้มีความรู้ที่จะมาสอนธรรมะนะครับ แต่เนื่องจากว่าผมก็ศึกษาอ่านมาตั้งแต่ปีพุ่นครับปีห้าสี่นะครับด้วยความบังเอิญนะครับ ไปไป search หาในอินเทอร์เน็ตนะครับ ใน Google ไปเจอโดยบังเอิญ อ่านแล้วก็เลยอ้อประทับใจ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเฮาอีหลีนะครับก็ต้องขออนุญาตนะครับทางเจ้าของที่เอาเนื้อหามาลงอีกที่หนึ่งอันนี้เขาเอิ้นว่ารัตนหารัตนหาก็คือคนที่บอกกล่าวคนที่เผยแพร่คำสอนของพระพุทธเจ้า หรือที่ส่วนมากก็เจ้าจะเอิ้นตถาคตนะอันเดียวกันก็คือพระพุทธเจ้าคือกันตถาคตก็เป็นผู้ชี้ทางผู้บอกทางนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม จาก พุทธวจนะก่อนเนาะนะอันนี้ก็เป็นคำ คำเว้าของพระพุทธเจ้านะครับ พระองค์ก็บอกว่าสิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา สิ่งใดเป็น อนัตตาสิ่งนั้นไม่ใช่ของเรา เนตังมะมะ นั่นไม่ใช่เป็นเรา เนโสมัสมิ นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา นะเมโสอัตตา เธอทั้งหลายพึงเห็น ข้อนั้นด้วยปัญญาโดยชอบ ตรงตามที่เป็นจริงอย่างนี้ด้วยประการ ดังนี้นะครับ เพิ่นก็จะลงท้าย บาลีเนี่ยอาจจะเป็น หมวดหมู่ที่อยู่ในพระไตรปิฎกนะครับผู้ใดสนใจก็ลองไป ไปเสิร์ชหาเบิ่งนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ อาจจะเข้าใจยากนะครับหลายคนที่ เบิ่งเผินๆอาจจะเข้าใจยาก นะครับคันเอามาพิจารณาโดย แท้จริงในตัวเฮานี่ครับ ตั้งแต่เฮาเกิด มาจนฮอดทุกมื้อนี้นะครับตั้งแต่เป็นเด็กทารก จนมาฮอดซุมื้อนี้ครับเฮาลองพิจารณาเบิ่ง มันมีการเกิดดับเกิดดับตลอด ตั้งแต่เซลล์ร่างกายเฮาตั้งแต่เฮาโตน้อยๆครับ ใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเซลล์มันร่างกายเฮานี่หรือว่าเซลล์เฮานี่มันก็มีการเกิดดับเจริญเติบโตขึ้นมาตลอดนะครับ แล้วก็ สุดท้ายเฮาก็ต้อง จากโลกนี้ไป มันบ่เที่ยง ก็คือมันบ่แน่นอน นะครับ แล้วเฮาจะไปตอนใดก็บ่รู้นะครับ เป็นสิ่งที่เฮาบ่สามารถบังคับได้นะก็คือ มันเกิดก็เกิดตาม ปัจจัยปรุงแต่งของมันก็คือร่างกายเฮา กินหลายก็อ้วนกินน้อยก็จ่อย นะครับ เฮาจะควบคุมมันได้บ่ว่ากินหลายๆกูอยากจ่อยมันก็บ่ได้ นะครับเพียงแต่ว่าเฮามาศึกษาธรรมะเพื่อหยังเพื่อเพื่อที่จะรู้ธรรมชาติของมัน มันเป็นจั่งซี้ของมันล่ะนะครับ ซึ่งผมก็จะนำเสนอ ข้อธรรมนะครับโดยไปก๊อปมาจากของเพิ่นนะครับ ในแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับ อันนี้เป็นส่วนของ ธรรมะเนาะ บัดนี้ข้อกฎหมาย มื้อนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับจริงๆแล้วผมมีหลายคลิปแล้วล่ะครับแต่ว่า คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่จะอธิบาย นะเกี่ยวกับกฎหมายกับธรรมะนะครับ โดยจะถือว่าคลิปนี้เป็น อี พี หนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะว่าผมจะมีข้อกฎหมายที่ใกล้โตนะแล้วก็เกี่ยวกับการบังคับคดีมาเว้าสู่ฟังครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจหรือบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการบังคับคดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปหน้าเฮามาฟังกันเบิ่งว่า ถ้าเป็นหนี้แล้วนี่นะครับ ผลของการเป็นหนี้เป็นจั่งใด อ่า ไผเป็นเจ้าหนี้สิบังคับจั่งใด ไผเป็นลูกหนี้จะเฮ็ดจั่งใดถ้าเกิดเป็นหนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเว้าสู่ฟังพร้อมกับนำเสนอข้อ อ่า ธรรมะนะครับ ซึ่งเป็นนำมาจากนั่นละ อ่า เพื่อนกัลยาณมิตรนะครับ ซึ่งเป็นรัตนห้าเพิ่น อ่า อยากให้มีการประกาศนะ มีการเผยแพร่คำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่แล้วนะครับ แล้วคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจก็ติดตามคลิปหน้านะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ